สวัสดีเพื่อนๆชาว gaming ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ครับผมมาพูดถึง Legion Go นะครับ Lenovo Legion Go เนี่ยจะถูกวางขายในไทยเนี่ยก็ช่วงงาน Commart นะครับปีหน้านะครับก็ประมาณมีนา ซึ่งนานมากๆเลยนะครับกว่าเจ้าตัว Legion Go เนี่ยตัวนี้จะมาเปิดขายในประเทศไทยนะครับ ต้องรอ Commart ปีหน้าเลย ซึ่งน่าจะจัดประมาณเดือนมีนานะครับ แต่มีร้านร้านหนึ่งนะครับ เป็นร้านชื่อดังในแอป Shopee เลยนะครับ เป็นร้านที่ขายพวกเกม Table นะครับ เกม for Table อะไรพวกนี้นะครับ ก็รับ Pre-order นะครับ ก็มีร้านร้านหนึ่งรับ Pre-order มาแล้วครับ ก็คือตัว Legion Go ตัวนี้นั่นเองครับ เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจอยากจะซื้อเจ้าตัว Legion Go อ่ามาเล่นก่อนนะครับ อาจจะซื้อมาเล่นก่อน หรือว่าซื้อมารีวิวนะครับก่อนนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยที่ร้านนี้ครับ มี Legion Go นะครับ เปิด Pre-order นะครับ จะส่งภายใน สิบสาม วัน นี่เขาบอกเลยนะครับว่า สิบสาม วัน ร้านนี้การันตีได้เลยนะครับ เพราะผมเคยซื้อเกมจากเขามาเครื่องหนึ่งแล้วนะครับ ก็เป็นเกมเกม Table นะครับ เกมพกพานะครับ ก็สนใจก็สามารถกดซื้อได้ครับที่ลิงก์ตรง description นะครับ หรือว่าตรงใต้คอมเมนต์นะครับ